ตั้งน้ำนะครับ ดอกเกลือลงไปเล็กน้อย นำกระดูกซี่โครงพร้อมกับกระเทียมจีนแล้วก็รากผักชี ลงต้มนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ เทคนิคการต้มโดยที่น้ำยังเย็นอยู่เนี่ย เขาจะรีดความหวานของ พวกกระดูก หรือเล้งต่างๆเนี่ยออกมาได้ดีมากนะครับ ผมจะใช้ไฟแรงนะครับในขั้นตอนแรก เราจะต้มจนน้ำเดือด พอมีฟองก็ค่อยๆช้อนออกนะครับ ผักกาดดองนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปต้มก็ให้เราล้างทำความสะอาด ด้วยน้ำเปล่าหลายๆน้ำก่อนนะครับ ล้างจนหมดความเปรี้ยวความเค็มนะครับ ผักกาดดองชนิดนี้ซื้อมาจากตลาดเนี่ยเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นให้เราอยู่แล้วเนาะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะครับ ล้างเสร็จก็ บีบน้ำออก ผมก็จะล้างประมาณ 2-3 น้ำนะครับ ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็จะหรี่เป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ ทำการต้มไปเรื่อยๆจนกว่ากระดูกซี่โครงเราจะเริ่มนิ่มนะครับ กระดูกซี่โครงเราเริ่มนิ่มแล้วครับ ผมก็จะตามด้วยผักกาดดอง ระหว่างรอให้ผักกาดดองเรานิ่มนะครับ ผมก็จะเจียวกระเทียม พลางๆเลยเนาะ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆสไตล์ครัวเที่ยวตามใจ มีคลิปวิดีโอกว่า 1,500 คลิปแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็คลิปหลักล้านเนี่ยมีหลายคลิปเลย กระเทียมเนี่ยพอเริ่มเหลือง ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่า ความร้อนเนี่ย จะทำให้กระเทียมเรา เหลืองเพิ่มมากขึ้น หลังจากต้มไปสักครู่นะครับผักกาดดองเราออกรสชาติมาแล้วก็จะปรุงรสนะครับด้วยซีอิ๊วขาว เกลือนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์ หลังจากนั้นก็ต้มต่อนะครับต้มจนกว่า กระดองเราจะนิ่มกระดูกซี่โครงเรา นิ่มนะครับ ครับตอนนี้กระดูกซี่โครงกับผักกาดดองเรานิ่มแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูต้มกระดูกหมูผักกาดดองฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับสดร้อนๆตอนเช้าๆเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครดีเดี๋ยวเชิญนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ